ได้ครับพูดเลย
ครับสวัสดีครับ
มองกล้อง
วันนี้พวกเราในนามของนาเดียร่าไวท์เพอร์เฟคจำกัดนะครับ วันนี้เรามีเป็นเกียรตินะครับที่ได้มารับรางวัลของThailand Product Award นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
ตัว Product เราเป็นผลิตภัณฑ์อะไรยังไงช่วยเล่า
ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นสกินแคร์นะครับ ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับเราจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่หน้าแล้วก็กายนะครับ ทีนี้เรา ผลิตภัณฑ์ดีเด่นของเรานะครับ ก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่าพลัสของเรานะครับ อันนี้จะเป็นตัวเด่นของเราเลยนะครับ
มีความผลิตภัณฑ์เรามีความแตกต่างจากท้องตลาดยังไงครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราคัดสรร ส่วนผสมนะครับ จากทั่วมุมโลกเลยทีเดียวนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวครับผม
เห็นว่ายอดขายก็ดีมากด้วย ครับผมให้คนอื่นพูดแทนบ้างหน่อย
เอ
ครับ
เดี๋ยว
ยอดขายของเรานะครับก็คือปีนี้ก็ก้าวเข้ามาสู่ปีที่9แล้วนะครับก็ถือว่า ก้าวกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับด้วยการตอบรับของลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้สามารถหาตัวผลิตภัณฑ์นี้ได้จากที่ไหนบ้างครับ
เรามีตัวแทนจำหน่ายนะครับเรามีศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็มีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะครับตอนนี้มีศูนย์นะครับเป็นศูนย์ของ นาเดียร่าไวท์เพอร์เฟค เองเนี่ยมากกว่า300สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ
300สาขาแล้วเหรอครับผม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์เราอะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไง
สามารถติดต่อได้กับตัวแทนหรือว่าศูนย์จำหน่าย นาเดียร่านะครับทั่วประเทศได้เลยครับหรือไม่ก็คือติดต่อได้ที่ บริษัท นาเดียร่าไวท์เพอร์เฟค ตัว ก็สามารถติดต่อที่ได้ที่ ID Line นะครับ นาเดียเฮาส์นะครับ
อ๋อแล้วตัวผลิตภัณฑ์เราอะมีจุดเด่นยังไงครับผมจุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์เรา ใครพูดครับผม จุดเด่น
จุดเด่นนะคะของนาเดียร่าก็คือราคานะคะสู่ท้องตลาดนะคะย่อมเยานะคะคุณภาพนี่เกินคุ้มเลยนะคะสามารถติดต่อซื้อได้นะคะทุกศูนย์ทั่วประเทศนะคะเกิน300สาขานะคะ
เห็นว่าเป็นสารจากธรรมชาติด้วยความปลอดภัยนี่พูดได้ว่า100%ไหมครับ
ค่ะความปลอดภัย100%นะคะเพราะว่าทุกตัวนะคะสกัดจากสมุนไพรนะคะแล้วก็เรามีโรงงานผลิตนะคะเป็นโรงงานสีขาวนะคะตอนนี้ได้รับมาตรฐานอย.นะคะสินค้าทุกตัวมั่นใจได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วให้ใครเป็นตัวแทนฝากหน่อยถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ใครสนใจที่จะมาร่วมเป็นหนึ่งใน ของเรา
เอ
ครอบครัวสามคน
ครับ ครับก็ผมขอฝากครีม นาเดียร่านะครับหรือว่าที่รู้จักกันในครีมนาเดียนะครับให้กับผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าผู้ที่สนใจจะมาใช้ครีมนาเดียนะครับเพราะครีมตัวนี้นะครับนอกจากปลอดภัยแล้วนะครับยังเห็นผลชัดเจนนะครับและ เมื่อลูกค้าใช้แล้วจะรู้เลยได้เลยว่าครีมตัวนี้นะครับมีความมหัศจรรย์จริงๆนะครับเนื่องจากจะทำให้ใบหน้าเรามีสุขภาพผิวที่ดีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าหากมีคนเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับยังจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยนะครับยังไงมาเป็นทีมนาเดียกันเยอะๆนะครับ